ดูดวงชาวราศีสิงห์ถ้าถูกรางวัลที่1คุณจะขออะไร4ข้อ นะครับคุณรู้หรือไม่ว่าคนส่วนมากขออะไร นะครับผมราศีนี้ด้วยนะราศีสิงห์ครับขออะไรรู้ไหมครับ ขอแต่งงาน ครับขอความรัก ครับผมมันเป็นอะไรกับชาวราศีสิงห์ครับผมเกี่ยวกับเรื่องความรักขอเงิน ขอบ้าน นะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีสิงห์ตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งความรักที่เข้ามานะผมเพราะฉะนั้น4ข้อคุณขออะไรนะคอมเมนต์บอกกล่าวกันแต่ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมอซันก่อนนะครับถือเป็นค่าครูนะ ผมกดไลค์ให้หมอซันนิดนึง นะผมเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่าน4ข้อสำคัญมากขอเงินเดี๋ยวเงินก็หมดนะครับคนราศีสิงห์บอกหมอซันเดี๋ยวเงินก็หมดนะผมขอทองนะผมเดี๋ยวทองก็อันนี้นะหมดก็ขายออกมาอยู่ดี นะผมขอเงินขอทองมันถึงเวลามันก็หมดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับเขาขอความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย นะครับสำคัญกว่าไหมนะผมอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญก็ได้มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จผมขอประสบความสำเร็จ เงินเรื่องเล็กเดี๋ยวผมหาเองได้ผมขอประสบความสำเร็จขอให้ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างผมขอคนที่รักอยู่เคียงกายผมอาจารย์ หนูคนที่รักหนูสุดชีวิตคนเก่งๆมาอยู่เคียงกายหนู เดี๋ยวเขาหาเงินให้หนูเอง ครับผมครับขอความรักสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นอำนาจบุญบารมีวาสนาคุณจะขออะไรคอมเมนต์บอกกล่าวกันแต่ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่ง เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมในเมื่อตกตำแหน่งเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายท่านขอความรักดีๆสิขอคนที่ดีสิขอคนที่ใช่อ่ะพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนโอ้มันมีความสุขนะใครบางคนที่เข้ามาหมอซันขา ที่รักขาโอ้โหมีความสุขหัวใจพองโตนะผมมันตั้งใจทำมาหากินหาเงินเฟื่องฟูเลย นะผมแต่ถ้าเรามีเงินแล้วจะเจอคนที่ไม่จริงใจ มันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆโอ้คนเนี้ย จะมาปอกล่อเราจะมาเอาแต่เงินเรา ไม่ได้รักเรารักเงินเราถึงเมื่อไหร่เขาจะ ถีบหัวเราส่ง <laughs> อย่างนี้จะดีเหรอเพราะฉะนั้นสิ่งที่ราศีสิงห์ขอถูกต้องแล้วครับ ความรักนะครับ คนที่ดีคนที่จริงใจคนที่ สุขภาพแข็งแรงและสามารถปกปักคุ้มครองรักษาเราได้เดี๋ยวเขาหาเงินมาให้เอง นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบด้วยบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งถ้วยทอง นะผมท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล แล้วจะขอเงินไปเพื่อ ขอไปเพื่ออะไรในเมื่อเราจะได้โอกาสทองจังหวะดีๆเราหาเองได้ คนคนนี้อยู่เคียงกายเราจะช่วยเราปกปักคุ้มครองรักษาหาเงิน10ล้าน100ล้านเขาก็หาให้ได้เพราะว่าเขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเขาแช่มชื่นมีความรักให้แก่เรา แล้วผมว่าจะได้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เงินทองไม่นานไม่ช้าถ้าโดนปอกล่อเดี๋ยวก็หมด นะถ้าเจอคนไม่ดีอะนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบ ถ้วยทองนะครับผมพระราชินีแห่งเหรียญยังไปไม่สุดยังรู้สึกว่าข้าพเจ้ายังติดขัดยังไม่ใช่คิงยังไม่เกิดความมั่นคงถูกต้องแล้วครับเพราะว่าชีวิตนี้มันไม่มีคำว่าสุดหรอก มันไปเรื่อยๆ ดวงชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันไม่มีคำว่าสุดฉันสุขสมหวังดังใจหมายสุดทางแล้วประสบความสำเร็จฉันยืนอยู่บนยอดเขาแล้วปักธงรอแล้ว นะมีเงินรางวัลที่หนึ่งแน่ใจเหรอรางวัลที่หนึ่งพอเหรอครั้งเดียวนะพอเหรอไม่พอเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือความรักและจิตใจอันยิ่งใหญ่ไงครับ ในโชคชะตาแต่แล้วแต่ท่านครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมลองขอคนที่ดีเข้ามาในชะตาชีวิตสิ รับรองทุกสิ่งทุกอย่างเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มีแน่ นะผมได้จอดตรงนี้แน่แต่ถ้าเจอคนไม่ดีเจอคนไม่เก่งมีแต่พลังลบ โอ้โห เดี๋ยวก็หมด นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งตัวท่านท่านคิดเหรอว่าโชคชะตาด้วยตัวท่านเองไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาในประเดประดังเนี่ย นะผมทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งท่านจะเลือกสิ่งใด4ข้อแต่ว่ามันพูดลำบาก นะผมสิ่งเหล่านั้นอาจจะขอไม่ได้ซื้อไม่ได้ ซื้อคุณงามความดีไม่ได้นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบปักตรงกลางใจ เจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีนะผมจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งที่ท่านขอซื้ออะไรบ้างครับแต่จะขอคนครับคุณงามความดีขอคนดี เงินมันซื้อไม่ได้นะ ครับผมเพราะฉะนั้นแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้นะวิงวอนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต นะผมแปลว่าสุดกำลังห้ามเหลียวหลังหันกลับมานะผมท่านก็จัดแจงเงินทองบารมี4ข้อนี้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับผมถึงเวลาแล้วข่าวบุญกุศลวาสนามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมตกตำแหน่งไฮประเพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ โอกาสของดวงชะตาของท่านจะบังเกิดขึ้นด้วยคุณงามความดีก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านควรที่จะต้องทำนำแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาไปทำบุญกุศลวาสนา ทำบุญขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเจอคนที่เขารักเราเขาเมตตาเรา เขาจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่จะได้หรือไม่ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองท่านก็ทำตัวท่านเองง่ายที่สุด ทำจิตใจเราให้อ่อนโยนนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนานะผมเมื่อศีลเรา นับสะอาด ละเอียดเดี๋ยวเราก็ดึงคนดีๆเข้ามานะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Star ส่องแสงมนจันทราเทน้ำลงมากวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไปเลยคนไหนไม่ดีคนไหนดีเก็บเอาไว้ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านเทวดา บรรเลงเพลงแห่งเจ้ากรรมนายเวร จะเรียกบรรเลงเพลงแห่งความรักก็ได้ ความรักจะเจ็บปวดรวดร้าวเรื่องราวต่างๆจะเข้ามาประเดประดังเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายต้องรีบแก้ไข เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านถูกรางวัลที่1ขึ้นมาจริงๆเนี่ยถ้าถูกขึ้นมา ควรเอามาแก้ไขก่อนไหม ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับโลกนี้มันโหดร้าย นะครับผมโลกนี้มันโหดร้ายเอาผมอยู่ให้เป็นครับ นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมกดไลค์นะผมให้ค่าครูหมอซันได้นะจ๊ะถือเป็นค่าครูกดไลค์หมอซันด้วยนะจ๊ะขอให้ท่านแช่มชื่นครับสุขสมสมหวังดังใจหมายแช่มชื่นครับสิ่งดีๆต้องเข้ามาสู่ตัวท่านแน่นอน ครับสวัสดีครับ